สวัสดีค่ะ เซลดาวนะคะ วันนี้ดาวอยู่ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญค่ะ โชว์รูมเรามี 2 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่นี่เลย อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ และอีกสาขาหนึ่งเนาะอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะดาวรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้ไปส่งรถที่จังหวัดสมุทรสาครเนาะค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะ เห็นรถผ่านทาง Facebook นะคะ แล้วก็ทำเรื่องจองแล้วก็ทำเรื่องซื้อขายกันผ่านทางออนไลน์ค่ะ และวันนี้นะคะฤกษ์ดีค่ะ เราได้โอกาสไปส่งรถที่จังหวัดสมุทรสาครให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้กันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจริยานามวิจิตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อโบนะคะ คือเป็นพนักงานบริษัทค่ะ แต่ต้องการรถที่จะมาใช้บริการนะคะ คือ ถ้ามีใครสนใจก็ขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ คือจะมีการบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี แล้วก็ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะคะ ถ้ามีใครสนใจก็เชิญร้านนี้ได้เลยนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ ถ้ารถไม่ดีเราไม่ขายค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งภาคตะวันออก อนุมัติภายใน 3 ชั่วโมง เอกสารครบ รับรถกลับบ้านได้เลย รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย